เอาไปเป็นประกอบคลิปนะ
เออ คือ
เศร้านะเศร้า
อยากได้ดนตรีป่ะ
เศร้าประกอบ
ลามาบัดนี้แม่เอ๋ยแม่ หมอลำดีมาแล้วแถวขาผู้แล้วไป ชาวคณะน้องไม่อีสานมาฮอดแล้ว
หมอลำดีมาแล้ว แถวขาฟูแล้ว
ขอเชิญท่านมานั่งฟัง
ไป
ละดังบ่ดังแล้วแต่พวกหมู่เจ้า ศรัทธาทานนั้นพอใจ
อังบ่ดังแล้วแต่ผู้เจ้า
อะไรละเด้อ
ศรัทธาทาน
สู้เฮาเลย
เสียง เป็นคำ
หมอลำลำบ่เป็นเนาะ
เอ้ย
นั่งยิงยอใส่กันทั้งตัว
โอ้ยคือเย็นดีแท้บัดนี้เนาะ
อากาศดีดี
ดีไม่ได้จะบ่ได้มาวางเตียงซื่อดอก
<laughs>
มันฮักก็ดีนี่ต้นนี่
ลำแพน
วางเตียงนี่ว่ามันตกนรกตัว
ซ้อมไว้
ว่ามันซ่อมตกนรกวางเตียงนี่
เออซ้อมไว้ เฮาคือสิบ่ได้ไปเห็นนำหมู่ดอกเทิงๆ
แบตเตอรี่จังเบิดบัดนี้
ไป
แอร์จังดับบัดนี้จังฮ้อน
<laughs>
ไป กะสิให้ทาย
นี่เด้ อันนี้คือชัวร์ๆนี่
ลงกันได้ โอเคแล้ว
เพราะอันนี้ของแท้เลย
เจ้าจะเอาไปยัง
บ่ได้ขี่เมฆนำหมู่ดอกนี่มนดินคัก
ยกเลิกยกเลิกอีกแล้วเราบอกบัดนี้
ๆ ยกเลิกแล้วบ่
ไม่ได้
เอาลำแพนเนี่ย
ทุ่มครึ่งแล้วบัดนี้ไอ้ฮอตทุ่มหนึ่งแล้ว
เปลี่ยนเป็นทุ่มนึง
กลายเป็นทุ่มหนึ่งแล้วไอ้ฮอตไปแหม่
เอา6 โมงเหรอ
ขอบคุณแฟน
ทุ่มนึงเราบ่ได้
จะได้มัน6 โมงในบัด
โอ้
พอตะลับอุบลแล้ว
เฮ้ยว่า6 โมงไป
โถชีวิต
ไปเตรียมตัว
เอา
<laughs>
ทุ่มนึงเราบ่ได้แบบใดนี่
เอาให้ผู้บ่าวข่อยเนี่ย
เล่นทุ่มนึงบ่
เอาให้ผู้บ่าวข่อยเนี่ย
แต่
เล่นปกติงานเจ้าภาพ เอ้า
ลำแพง FC นะครับ
มันแหงตีกูแล้ว
ขอบคุณแฟน เริ่มเพิ่น
มันเป็นจั่งใด
เดี๋ยวบ่
มันบ่ถ่ายมันบ่มีคนเบิ่งบ่ล่ะคือจั่งใด
ก็เลยสิทุบมันถิ่ม
มันเป็นจั่งใดก่อ
ทุบเลย ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งใช่ไหมวะ
เปลี่ยนเป็นทุ่มหนึ่งแล้วบัดนี้โอ้ยวางหันนี้ 2 ทุ่มครึ่งบัดนี้มันเป็น2 ทุ่มบัดนี้ทุ่มหนึ่ง
<laughs>
จักหน่อยคันเฮาบ่เก็บเข้าไปอีกเหลืออยู่6 โมงแรกนี่บัด อีกให้เวลาอีก10 นาทีนะทุกคนเตรียมพร้อม
เออ
ตอนนี้ค่ะศิลปินเตรียมตัว
ฮะ
อ้ายขึ้นฉากแรก
เอา
นั่นเหลียวจังมา
ล่ำหรอทำเพลงได้เหรอ
เอาเพลงอันนั้นซะ
เอาใจ
เอา เพลงโชว์ปกติซะ ไอดอลก็มาใส่อันแรกซะ
แมนอีหลีว่าสามารถ
อีหลี
บ่เขาจังก็ใส่ชุดธรรมดาขึ้นไปเตยซะบ่ได้บ่
จวด
บ่
อีหลีอ่ะแต่ว่า
เออ บ่ความหมายว่าไอดอลมาเพลง
บ่ต้องล่ำเรื่องดอก
เอามาเพลงแรกคือเก่าล่ะบ่ต้องไปปิดท้ายดอก
แม่นแบบ
มันบ่พอสิได้แบบ
ไอดอนจบปั๊บแล้วก็จังอันต่ออันอิหยังก็สปอนเซอร์ก็จังว่าอันนี้ก็ได้ตามสคริปต์
มันแม่นสปอนเซอร์ของเฮาสมโอที่
อ๋อสมมุติ
อ๋อ เขาเลยพี่น้อง
ด้านหลังจะเป็นภูเขานะครับ กดปิดคลิป บางทีเขาก็กดถ่าย
เสียงผู้ใดวะ
เออ เอา พอดีบ่าวเอกเรา เอ้า บ่าวเอกเราตัด บ่าวเอกตัดคลิปอยู่ เฮาก็ลงโฆษณาแล้วพอดี <laughs> โอ้ย บรรยากาศดีแฮง ยามนี้ดอก แต่ว่ายามเว็นบ่ฮู้ ไอ้ฮอดว่ามันตกนรกพะนะ จริงหรือไม่ พระเอกฮอตดี้บอกว่านึกว่าตกนรกตอนกลางวัน อากาศสิซ้ำตกนรกคือว่าล่ะ มันแดด แต่ขี่มา 4 โมงแลงยังแดด เทื่อสิเที่ยง แต่ว่ายามแลงบรรยากาศดีโพด นี่ โอ้ย เว้าพื้น อากาศยามแลงกันดีโพดแล้วนี่ โอ้ย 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 เอ้า มันบ่โอยตัวนี้ มาลำทำนองหล่านางเอ้ย ฝากไปถึงบังออนผู้สาวทุกทั่วหน้า หำ ไปเต้นกับพี่ไหมน้อง แนวกินอยู่เต้นเยอะเลย ไปไหม ไป มาพี่ มา อุ้ย ตาสั่งเถอะวะ มาพี่ มาพี่ มา กินปิ้งหมูอยู่บ่ บักแดง แน่ ไปซ้ำ มา ไปสิปี้ซื้อปิ้งหมูสู่กินนะเร็ว ทีม FC แฟนคลับเพิ่นก็กำลังมาหลายนะครับ วันนี้งานฟรี อุ้ย งานฟรีเพิ่นก็มาตะเว็นเนาะ เดี๋ยวบ่มีหม่องนั่งต้องมาตะเว็นเด้ งานฟรี นี่ ดึกจักหน่อยนี่เต็มเบิดแล้วนี่ หม่องจอดรถ จอดรถข้างดังนะครับ อย่าไปล้ำป่าบักนัดเพิ่นเด้อ อย่าจอดเข้าไปป่าบักนัดเพิ่นเด้อ บักนัดเพิ่นกำลังแทงยอด มันคาบแม่มันหยังล่ะ หายังว่าสิซื้อปิ้งหมูสู่กิน เอาไปคาบขวดพลาสติกเล่นเฉยอยู่ โอ้ย แดง มาเร็ว มาเร็วๆ เร็วๆ มา มาพี่เร็ว มา มาพี่ คือจ่อยแท้ มานี่เราจะซื้อปิ้งหมูสู่กินไวๆ เห็นปิ้งหมูอยู่เนี่ย เออ ท้ายนี่ละสั่น แล้วไปซื้อมาสู่ มีแต่หิวหาย คือเป็นจ่อยวะ แนวกินบ่หลายบ่ อยู่วัด เป็นแต่แนวกินหลายเด้อยู่วัด คนห่มๆ อยู่หั่น ถ้าสิเอาเงินให้มาก็สิบ่มาฮอดร้านค้าดอก มันสิไปถิ่มใส่บุ มาซื้อให้มัน นี่ล่ะ เนาะ มี 50 บาทอยู่ในกระเป๋านี่ เห็นทอดไก่อยู่ไสน้อ 50 บาท ไม่ใช่ละปิ้งไก่ ไม่ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ อ๋อ นี่ไง อ๋อ นี่เป็นไก่ยอ ไก่ยอไม่ใช่ปิ้ง ไม่ใช่ นึกว่าเนื้อไก่ มาแต่ไสนี่
ฮะ นี่เด้ร้านแรกทาง
จักบาท
30
30
35 เนาะ
โอเค พออยู่พี่น้อง 35 พอว่ากัน เพราะว่ามี 50 บาท สวัสดีครับ นำหาปิ้งไก่ กลับไปสิพ้อมันบ่เนาะ เนาะ ไปจังใดเนาะ อ๋อ นี่ไง ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ 15 บาทจ้า
ไม้หนึ่งมันก็สิบ่พออยู่บ่ว่า
ข้าวเหนียวไหมคะ
ไม้ 15 ใช่ไหมครับ
จ้า เป็นโครงไก่จ้า
เอาสองไม้ก็ได้
สองไม้เนาะ 30 บาท ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วสองไม้ ได้โตนหมาตัว จะเป็นหยัง
ได้อะไรอ่ะ
ได้ปิ้งไก่ไปฝากเพื่อนสาว ใส่ละมันอยู่ใส่ละ เสียแล้วบ่ อย่าเสียเด้อ เสร็จอีโนดเด้อนี่ ปิ้งนี่ ไปใส่แล้ว บักแดง ไปใส่แล้ว แมวนี่ บ่ได้กินดอกปิ้งไก่กู รอนี่ รอนี่ละ มันอยู่นำคนนี่ละ แฮงค่ำแฮงมืด โอ้ย แดง แดง มาพี้ เร็ว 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 ในป่าหญ้า มา มา บ่ มา เร็ว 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 แล่น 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 มา มานี่ เอา กินอยู่นี่ล่ะ อย่าสิคาบแล่นหนี เอาให้สองปิ้งเลย เอา อย่าแล่น นี่กินอยู่นี่ เออ กินอยู่นี่ล่ะเด้อ เอานี่ เอา กินหั่น โอ้ แตกแล้วโทรศัพท์กู หาซุบคอมึงเอ้ย กิน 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 อย่ามาบ่กิน สิไปแต่งหน้าก่อน อย่าดม เออ เอา อยากอาย เอา อยากอาย มันอยากอาย นี่เห็นบ่ ถ้าบ่อยู่มันก็กินแล้ว เห็นบ่ โอเค มันอยากอาย มันอยากอาย อ่ะ พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับ